เปิดโปรแกรมแข่งวอลเลย์บอลชิงถ้วยจักรพรรดิรอบ 8 ทีมฮิเมจิปะทะ เจที มาเวลลัส เปิดโปรแกรมแข่งวอลเลย์บอลชิงถ้วยจักรพรรดิรอบ 8 ทีมฮิเมจิของชัชชุอรโมกศรีปะทะเจที มาเวลลัสจ่าฝูงไร้พ่าย วี ลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น 1 วันที่ 9 ธนาคาร ค66 การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดิฤดูกาล 2023-24 Emperor's Cup All Japan Volleyball Championship 2023-24 ถ้วยแห่งศักดิ์ศรีของวงการวอลเลย์บอลญี่ปุ่นรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งจะจัดในวันที่ 10 ธนาคาร ค 66 โปรแกรมแข่งเฉพาะทีมที่มีนักกีฬาไทยมีดังนี้ เวลา 8 นาฬิกา PFU Blue Cat 4T พบ NEC Red Rocket อัชราพรคงยศ เวลา 10 นาฬิกา วิกตอริน่าฮิเมจิ ชัชชุอรโมกศรี พบเจที มาเวลลัส เวลา 12 นาฬิกา ฮิซามิสึสปริง ชิตพรกำลังมาก พบเดนโซ แอริบี เวลา 14 นาฬิกา ฮิตหาชิแอสเตโมริวาเล ทัดดาวนึกแจ้ง พบโทเรแอโร วิมลรัตนพันธ์